น้ำมาหลายเนาะ น้ำมันท่วมตีนรถของสาวมอนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนะโอ้ ไหลลาดลาดมาพี่น้องเอ้ย คือสาวมอนก็โตตากคน ล่างขี้ตมออกพอดีเลย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนเนาะว่าอยู่ภายในและนอกอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ใกล้อยู่ไกลกันนี้อยู่ต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมอนตาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับสาวมอนตามื้อนี้ก็อยู่ทางบ้านใหม่ มา มันใหม่แต่ฝนตกดินเมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย อ้ารถไฟก็เปียกออดจอดพี่น้องเอ้ย น้ำไหลทางกลับบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกแห้งฝนตกหนักว่าซั่นเนาะ โดย คุณแหละพี่น้องเอ้ยทางทางบ้านทางซองของสาวมอนซั่นเนาะ ไปชวนกับสาวอ้อนซั่นเนาะ ส่วนทางนั้นก็ไป ทางเซโนว่าซั่น คือสาวมอนก็เปียกพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีล้างรถเลยซั่นเนาะ ตอนนี้ก็เมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะพากันนั่งอยู่ร้านค้าว่าซั่น ยังบ่ได้เคลื่อนตัวไปทางใดว่าซั่น ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ทางบ้านเฮาก็ฝนตกอยู่บ่เนาะ อยู่ทางนี้คือแห้งแท้ ท้องฟ้าก็มืดสั่นพี่น้องเอ้ย ว้าพี่คะ มาอยู่ร้านค้า อ้าหนทางบ้าน คือสิเปื้อนคักเลยค่ะ พี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ห้วยแล้วเนาะอู้ คนบ้า <laughs> เนาะเอาสะไปเหยียบน้ำแตกจากรถ ป้าพี่ค่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้อง รถแล่นทางถนนว่าซั่น ทางเข้าบ้านโคกบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเนาะบ่แม่นขี้ตมหรือว่าฝนตกแรงแบบนี้น่ะคือสิบ่เป็นขี้ตมดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทั้งตอนสาวมอนมายังเป็นขี้ตมอยู่ว่าซั่น หากแต่พอแล่นรถได้เนาะเพราะว่า ตอนสิเมื่อบ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบใด แต่ผู้ใดพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมตอนสาวมอนสิได้แล่นเข้าไปทางบ้านโคกพุ่นเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่ร้านค้าอยู่ซั่นเนาะเพราะว่ายังเมื่อบ่ได้ฝนยังตกแรงอยู่ว่าซั่น ว่า รอให้มันเซาก่อนเนาะได้ เมื่อทางบ้าน โดย มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้ว แดดมาอีกแล้วฝนนะอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย มาสิเศร้าให้มันเศร้าแต่ว่ามันก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเนาะเนาะได้แข่งเมื่อด้วยแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดีล่างรถเลยเราสามารถจะเกิดสิบมาอยู่พอดีพี่น้องเลย พอดีจะจอดล่างรถเลยพี่น้องเลยโอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำมาหลายเนาะ น้ำมันท่วมตีนรถของสาวมอนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะโอ้ ไหลบาดบาดมาพี่น้องเอ้ย สาวมอนก็จอดตากคน ล่างที่ต้นบอกพอดีเลย มาพี่น้องเอ้ยมา มาต่อ กำลังสีแลนเมื่อ บ้านนี่ซะเนาะอันนี้ก็คือทางแบะ บ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยขุมได้ค่ะโอ้ยขุมขุม <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยทางแบะบ้านโคกใหญ่เอา เอ้ยแห้งอยู่บอนนี่ แต่ว่าอยู่ทางบ้านมันสิแห้งส่ำใดเนาะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ไอ้บ่แห้งปานใด เพราะว่ามันมันได้ลงไม่น้ำมันได้ลงเลย
ทางทางมันยังบ่ด่วนเนาะ อันนี้ก็คือทางบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ย เขาบอกว่าบ้านโคกใหญ่แหลดว่าซั่นแต่ได้น้ำใดดินได้ยาก ฝนแห้ง ไกลเติบแล้วนี่เพื่อสิฮอด ตอนมายังเป็นขี้ตมอยู่อันนี้ก็พอดีเลยแต่ว่าฮอดพุ่นจะพูดว่าสิเป็นอะไรรถยังบ่เที่ยว ขับรถเที่ยวมันก็สิเปื้อนเนาะ มีขุม <laughs> คุมได้คุมได้พี่น้องเอ้ยทางบ้านโคกใหญ่ นี่แต่ขุมมันอะ แล่นรถไว้บ่ได้ดอก รถยังบ่เที่ยว ถ้ารถเที่ยวมันสิเป็นขี้ตมกว่านี้เพราะว่าฝนตกหากะยาพี่น้องเอ้ย ไปสุดเลยทางนะเพื่อสิฮอดสิถึงทั้งเฮือนทั้งซ่านกับผู้ผู้เสด็จคุณเสด็จพี่อยู่ มันมีขุมลายพี่น้องเอ้ย
แถมยังน้ำอ่างเนาะ
น้ำมันอังบ่ฮู้ว่าขุมมันสิเดิกหรือตื้นก็บ่กล้าโตนพี่น้องเอ้ยโตนลงไปก็สิต้อง <laughs> รถขึ้นบ่ได้เด้อนี่นะ ก็ต้องคอยไปพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ้านอันตราย อันตรายเหลือเกินจ้ะ เดินรถไปบ่ได้ เพราะว่าทางมันเปื้อน เปื้อนกับบ่เปื้อนเพราะว่าฝนตกแต่บ้านเป็นขุมแห้ง ใครแน่ แต่ว่าใครแต่บ่หนีไปจัก
จังว่า
พอดีล้างรถเลยรถก็มีแต่ขี้ตม ฝนตกลงมาก็ล้างรถพอดีเลย
บ่แห้งปานใดฉัน เขาว่าแห้งคืออยู่นั่นป้อ อันนั้นแห้งอันนี้
มันสิคักกว่าเนาะทางมันสิสะดวกเลย
อันนี้แบบ
อันนี้พอดีตกหลุม
ปลายมัน
<laughs> น้ำพอดีตกหลุมเลย ไกลพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดสิถึงทางบ้านกะ หนทางมันก็เป็นซอกซอกแซกแน่มันก็เป็นคุมเป็นหิน ก็ได้แล่นรถบ่สะดวกปานใดว่าซั่นเนาะ
บ่เปื้อนนะ
เอ้ยเฮ้ยเปื้อนพอดีเลยบ่นี่เปื้อนแห้งอีดีนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยทางบ้านโคกเฮานะโอ้ยเนาะ
เอาเอาเอา
เอาเอาเจ้าดีๆเด้อ เฮ้ยพอดีมื่นเลยหนทางซำนี่นะฝนตกพอดีมื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันตายมัน
ตกพอดีเมือกพอดีก็ก็ก็
แอะแอะ
<laughs> ตกพอดีเมือกเลยพอดี รถสลุยสิดิวพี่น้องเอ้ย เอาดีสาวอ่อน <laughs> เจ้าตั้งสติดีๆแล้วเจ้าอย่าเฮ็ดมือเดียว
คันเวลาขับรถกี่ตรงนี้แต่นะคัน
โอ้ ยหนทางยากเลยกูเถื่อตลอดเจ้ามีแต่คันสักคันยัง <laughs> มีแต่แนวคันคัน อ้าอ้าอ้า โอ้ยตกใจ สมอนก็ ตกใจแล้วนี่ในมือว่า <laughs> โอ้ยจะคันนี่ยัง อดอดแล้วคันก็อดแน่บิดทางขี้ตุ่มก่อนกว่า มันเมือกแห้งพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งแบบนี้แห้งเมือกแล้วเจ้า
อ่ะบ่มีไผว่าอยู่
มันก็มีหลายจุดเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็สว่าเป็นมาเลยตลอดก็มันก็สิ บ่กล้าแล่นรถมาเลยเพราะว่ามันก็เป็นจุดเป็นจุดแน่มันเปื้อนแห้ง
ตหนาบนตหนาเพื่อนเนี่ย
เออแซลมอนนี่ก็สิสุกเอาได้แบบนี้นะ ไผมาหลังแซลมอนก็สิบอกว่าไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อน <laughs>
ไปสิสุกเอา
โอ้ยสิสุกเอาก่อนเพราะว่ามัน เปื้อน อยู่พุ่นอีกมีอีกจุดหนึ่งสองจุดพี่น้องเอ้ย บิดจุดนี้ก็ยังอีกจุดอีกจุดหนึ่งอีก
สิไปพ่อหรือสิพ่อคน
เพื่อสิฮอดทั้ง บ้านทั้ง เพื่อนซ่านของแซลมอนก็โอ้ยหลายจุดพี่น้องเอ้ยเพื่อสิ บิด ที่ตม ตอนนี้ยามนี้มันก็ฝนตกแน่เนาะมันก็เปื้อนนี่แหละว่าอยู่บ้านใหม่ฝนตกแห้ง
ยังไง
ทางเข้าบ้านโคกแม่นแดดพี่น้องเอ้ยป้าฝนบ่ทั่ว
ไปบ่ไปบ่
ฝนบ่ทั่วบ่ถึง พุ่นแหละ
ไปล่ะ
เฮ้ยเอาดีๆดิใกล้สิฮอดทางเพื่อนเลย เฮ้ยขับรถตี
มีไผ่แน่
<laughs> ทางเปื้อนแล้วเสย
หมาลำน่ะ
หน้าเดหน้ากำ
หนาอีกหนาเป
<laughs> พี่น้องเอ้ยหนทางป้าที่เขา เอาดีๆสะอ้อนเจ้าจะพาข่อยลื่น เชียวเลย เฮ้ย รถวันนี้มันเกิดจะเป็นสต็อกแซกไฟได้ขี่รถนี่ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเจอก้นแล้วเมื่อกี้นี่นะ ตีท้ายได้หน่อยนึง โอ้พี่น้องเอ้ย อ้ายเลดอยู่หาแต่บ้านยังมามั่งเนาะ แต่ว่ารถก็แล่นไปจักยาเลยล่ะ ทางแบบนี้กะ เพื่อชีเพื่อชีวิต โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ผู้ขับยังบ่เป็นอย่างได้ผู้สอน ผู้สอนโอ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ อ้ายพี่น้องเอ้ยโอ้ ขี่รถบ่มีความสุข มาพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดทาง แวะ ทางไหทางหน้าของสามอนแล้วเนาะ ผู้น้ำน้องนี่กะเปิ้นเปิ้น เอ้ยใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย แดดพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านโคกแลดว่าซั่น
รถข่อยผลิตตายเลย
ถึงแล้วพี่น้องเอ้ยถึงทางแวะแล้ว เอ้ารถไทยเจอรถไทยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดทางเบะทางอันเขาไทยเขาหน้าสมอนก็ผู้ ว้า เอ้ย รถค่ะ ข่อยพารถรถไทยครับนั่นแหละ เอ๊ะ ทางเขารถค่ะ รถข่อยมันบ่แห้งมันต้องคุมไป ป้าอยู่วันใหม่ผลเด้อเนาะวันมาพี่รถเออแหลดเลย ตกแห้ง อันนี้แหละพี่น้องเลยเนาะ ทางเขา ทางบ้านทางซองของสามอน รถสามอนค่าพี่น้องเอ็มเมื่อกี้นี่เนาะ อ่าที่เธออ่าที่เธอ ไปรถไปรถไปรถ ไปรถข่อยสิย่างไป เพราะว่ามันเปื้อนแห้ง ไปรถข่อยสิย่างไป ข่อยสิหาล่อเฮ็ดไข่ก่อน เมื่อกี้นี่แซลมอนได้เฮ็ดไข่ดอกหนึ่งพี่น้องเลย แต่ว่าใช้ต้องเสือไปรถมุนอบเหยาะ พี่น้องเลยเนาะ หนทางเขาทั้ง เพื่อนชันบ้านช่องของแซลมอนเปื้อนขนาดพี่น้องเลย ทางเขายากพี่น้องเอ้ยเนาะคับแคบ อันนี้ก็คือทางเขา ทางไฮ่ทางนา ทางบ้าน สามอนอยู่ว่าซั่น อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยทางเข้าไปเนาะ เพราะว่ารถเที่ยวหลายพี่น้องเอ้ยเดินมันก็บ่เป็นเดินแล้วมันบ่แข็งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เปื้อนได้พี่ซั่น อ่าที่สุด ลาดเอานี่ก็นั่งบ่ได้สมอนนี่ อ่าพี่น้องเอ้ย มอนจนบ่กล้าออกมาแต่ทางเถียงไร่เถียงนาเนาะมันเปื้อนว่าซั่นเนาะ โดย โอ้พี่น้องเอ้ย เปื้อนแห้งได้เหลือเกิน บวมอีก ขันย่างก็สิบ่รอดอะไรนี่ น้ำคันกินตีน มาหอดให้หอดนาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็คือทางเขา เฮ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ เปื้อนได้เปื้อนแห้งเลยสิ อ้าที่โถ มาหอดนาหอดนาของแซลมอนพวกหาเตียงของแซลมอนกันเนาะ โดย ทางเขาสั่น คนหัวใส่หัวแซลมอนพี่น้องเอ้ย แซลมอนก็สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ส่ำนี้ก่อนสั่นเนาะ ก่อนอื่นแซลมอนจะได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางแซลมอนตาในเด้อเพื่อให้แซลมอนตามีกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปสั่นโดย ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าเขามาเบิ่งมาชมทั้งช่องของแซลมอนตากันเนาะ ตั้งแต่ต้น จนจบไปซั่นเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้ร่ำรวยหมดสุขุสู่คน บ่ว่าอยู่ทางใดก็ตามเนาะ แซลมอนก็สิได้ร่ำลาพาจากไปแล้วพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี และสวัสดีเด้อเนาะ